ห้า Samsung สมาร์ทโฟนน่าใช้ สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่นแรกที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ Samsung เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra รุ่นนี้นะคะ ถือว่าเป็นรุ่นเรือธงสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยค่ะ ที่นอกจากจะมีดีไซน์ที่สวยหรูหราแล้ว เขายังมาพร้อมกับกล้องขั้นเทพนะคะ โดยกล้องหลักเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล และกล้องหน้านะคะอยู่ที่ สี่สิบ ล้านพิกเซลเลยทีเดียวค่ะ และยังมาพร้อมกับแบตที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมกว่า ห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะ และที่พิเศษไม่เหมือนใครเลยก็คือรุ่นนี้นะคะ สามารถรองรับฟีเจอร์ปากกาได้ด้วยค่ะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบจดชอบโน้ตสิ่งต่างๆนะคะ ก็ถือว่าได้กล้องที่สวยและสะดวกในการใช้งานไปพร้อมกันเลยทีเดียวค่ะ และสมาร์ทโฟนรุ่นต่อมานะคะ พลาดไม่ได้เลยก็คือ Galaxy Note ยี่สิบ Ultra นั่นเองค่ะ มือถือสำหรับคนทำงานนะคะ รุ่นนี้พลาดไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ โดยที่เจ้าตัว S Pen เนี่ยตอบสนองได้ไวขึ้นแล้วก็ใช้งานได้ลื่นไหลกว่า ดังนั้นมันก็จะทำให้การที่เราเขียนวาดหรือโน้ตอะไรต่างๆนะคะ มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ และยังมาพร้อมกับกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็กล้องหน้าเนี่ย สิบ ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนเรื่องแบตนะคะ ก็น้อยกว่า เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra อยู่นิดนึงนะคะ ตัวนี้จะมีแบตอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ รุ่นต่อมานะคะ นั่นก็คือ Galaxy เอส ยี่สิบ เอฟ อี นั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องดีไซน์นะคะ ตัวนี้กินขาดจริงๆค่ะ เพราะว่ามาให้เลือกหลายสีมากๆเลยทีเดียวแหละค่ะ สำหรับตัวกล้องนะคะ ก็ดีไม่แพ้กันนะคะ โดยกล้องหน้าเนี่ยมาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะคะ และกล้องหลังนะคะมาอีก สิบสอง ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนแบตนะคะก็ให้มาเยอะพอสมควรค่ะ อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ น่าจะใช้งานทั้งวันได้สบายๆเลยแหละค่ะ
Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah.
มาที่รุ่นต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือ Galaxy เอ เจ็ดสอง รุ่นนี้นะคะ เป็นสเปคกลางของทาง Samsung นะคะ แต่ว่าสามารถเล่นเกมได้ลื่นไหลดีทีเดียวเลยค่ะ โดยที่เขาเนี่ยใส่ เอ ไอ Game Booster เข้ามาในเครื่องค่ะ ทำให้เพิ่มคุณภาพกราฟิกเกม บล็อกการแจ้งเตือนต่างๆในระหว่างการเล่นเกม และยังประหยัดแบตอีกด้วยค่ะ ในส่วนของกล้องก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวค่ะ โดยกล้องหน้าเนี่ยมาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล และกล้องหลักอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลค่ะ ในเรื่องของแบตให้มาแบบจุใจอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะ ในเรื่องของดีไซน์นะคะ ตัวนี้ก็ให้ผิวสัมผัสมาแบบด้านๆนะคะ ทำให้กันรอยนิ้วมือได้ดีเลยทีเดียวค่ะ เรามาที่รุ่น Galaxy เอ ห้าสิบสอง กันดีกว่าค่ะ สเปคกลางสำหรับสายคอนเทนต์ตัวนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเขามาด้วยจอ Super AMOLED และกล้องหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล พร้อมด้วยกันสั่น โอ ไอ เอส ทำให้ถ่ายภาพได้ชัดและถ่ายวิดีโอได้คุณภาพสูง สำหรับแบตนะคะก็อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย แอมป์ค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูรีวิวการถ่ายวิดีโอของ Galaxy เอ ห้าสิบสอง นะคะ สามารถดูได้ที่คลิปก่อนหน้านี้เลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องของเราเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ